เจอตัวแทนประกันแบบนี้ถอยห่างออกให้ไกลเลยค่ะ วันนี้จะมาแชร์เคสนะคะ ลูกค้าทักมาซื้อประกันสุขภาพกับไอซ์ซึ่งลูกค้าระบุว่าขอแถลงปัญหาสุขภาพของตัวเองทั้งหมด ก็เลยได้มีการพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นลูกค้าเนี่ยได้ไปซื้อประกันสุขภาพอีกบริษัทหนึ่ง แล้วตัวแทนท่านนั้นน่ะแจ้งว่าไม่ต้องแถลงอะไรเลย จะได้ผ่านไวๆ ผ่านง่ายๆ ทัน co-payment ลูกค้าจ่ายเงินเข้าไปเรียบร้อย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่สบายใจ เพราะอะไรคะ เพราะลูกค้าเนี่ยน่ารักมาก ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อบริษัท และลูกค้ากลัวว่าในอนาคตบริษัทสืบเจอ จะทำให้ลูกค้าเนี่ยโดนยกเลิกสัญญา อันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นบริษัทไหนค่ายไหนนะคะ ขึ้นอยู่ที่ตัวแทนบุคคลท่านนั้นเลย คือคุณอะขายได้ค่าคอมไปแล้ว แล้วยังไงคะ ผลักทิ้งภาระให้กับลูกค้าที่จะรับความเสี่ยงตรงเนี้ย บริษัทเขาตรวจเจออยู่แล้วว่าเคยมีประวัติที่ไหน และถ้าเขาบอกเลิกสัญญากับลูกค้าเนี่ย คนที่เสียผลประโยชน์ก็คือลูกค้านั่นเอง ดังนั้นนะคะทุกคนทำประกันตั้งแต่ยังสุขภาพดีจะได้คุ้มครองทั้งหมดทั้งร่างกายของเรา หรือถ้าท่านใดเนี่ยเคยมีประวัติสุขภาพแล้วแถลงไปเถอะค่ะ เพราะว่ายังไงอะจุดเนี้ยมันอาจจะไม่โดนคุ้มครอง แต่ทั้งร่างกายของเราที่เป็นจุดอื่นอะยังได้รับการคุ้มครองด้วยประกันสุขภาพอยู่ ซึ่งหากวันใดวันหนึ่งที่ท่านหายแล้ว สามารถให้ตัวแทนที่ดูแล ยื่นเรื่องเข้าไปในบริษัท พิจารณาใหม่เขาอาจจะกลับมาคุ้มครองอวัยวะชิ้นนั้นอีกก็ได้ ทำประกันสำคัญที่ตัวแทน